โอยมาฟังกันดูฟังกันนะผมก่อนกับสมุนนายังก็เป็นนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม
ผมก็เลยเป็นคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย channel
นี่ก็ต้องเอามาตามลาหักตัดให้เต็มได้เป็นคนของตา
เวทีตั้งเสร็จแล้วครับ
คนละบอลลับถึงหาดูมางาม
เหลือแต่ติดไฟติดผาม่านครับพี่น้องครับ
ลุกแล้วได้โอ้มองเห็นนะตุงยามึงสุกยามึงสุกโซ่เฮาโม
เหลือแต่ติดไฟกับติดผ้าม่าน อยู่ที่วัด
เฮ้ยเพื่อนยามซะแล้ว
บ้านสามัคคี
เพื่อนยามซะแล้ว
ตำบลสามัคคี อำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานี
โอ้ยบอกเลยก็ต้องเห็นจังสี่ก็ได้บอกดีๆก็ได้ดอกแล้วสิจัดการให้
เป็นงานบุญผะเหวดครับ
อ้าบ่ละผมยิ่งพยายาม เป็นนักกับเด้อนั่นหลวงพ่อ
มื้อนี้เพิ่นมีหมอลำซิ่งครับนี่
วัดระนาสู่โ
กลางวันก็มีหมอลำนะครับนี่
จบบทพระพุทธคุณจบบทพระพุทธคุณน้อมนึกถึงองค์และบิดามารดาและจะนักถึงคุณครูบา
โอ้ร้านร้านค้าหลายแห่งนะ
และจะนักถึงคุณครูบาผู้ให้วิชาความรู้ทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทางขอให้สว่างในนาประการเจ้าที่ในบริเวณงานเจ้าที่ในบริเวณงานขอให้ลูกหลานมารับดีไม่ใช่ขอให้ลูกหลาน รับดีไม่ใช่ เอาพอไว้พอไปแม่คนคอยคนนางมาละแม่บัดดีบัดนี้ก็สิได้ตัวไผ่มันไม่ได้ทำทางจริงจังสาวหมอลำนั่นแม่นคนสวยคนสวยก็จะมาต้องทำนายทำแนวเดฉันคนแก่คนแก่เปลี่ยนในทุกส่วนเมื่อมีจุดกาในมัวตวนจังหวะเลือละแม่แบบสี่แบบสี่มาจังสี่ว่าเลย
มื้อแลงครับคอนเสิร์ตลำซิ่งครับศรีจันทร์วีศรีกับกุ้งสุภาพรสายรัก
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากสาวสวยนะครับ ให้มายี่สิบบาทแต่ขึ้นจากยี่สิบล้านเด้อ ประกอบกิจการสิ่งไหนให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้ร่ำให้รวย ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันแล้วกันนะครับ โอ้ยหอนหอนจังสี่อยากแก้เสียแก้ผ่าแน่ลูกหาสีหัวสีเพื่อยคนนี้เนาะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งหมอลำซิ่งนะครับ
ฮ้อนฮ้อนจังสี่ข้อยก็อยากไปหีลำคือกัน
ไม่อยาก ไปไหนขอ
ฮ้อนฮ้อนจังสี่ข้อยก็อยากไปหีลำคือกัน
โอ้ยอาศัยว่าเขามาในบักป๋าหีกับป๋าหำล่ำหลงกัน
ร้านค้าหลายคักเนาะ
ขอบคุณครับ
ท่านหลวงพ่อ ครูวุฒิสิริเจริญคุณนะครับสิริคุณนะครับเจ้าวาดเจ้าคณะตำบลสามัคคีด้วยนะครับให้ความเมตตานะครับเป็นประธาน
เอานั่งละพอดีรับ
มื้อนี้มาไกลครับ
ฝ่ายสงฆ์ที่จะนะครับ
พอเอานั่งละพอดีรับเมละฟังเอาทันทำน้องแบบใหม่ฟังเอาวัดทำน้องแบบใหม่คนได้เสมอละกันโหยนาลำชาชาละมาบ่ถึงใจลำชาชาละมาบ่ถึงใจเต่าถึงลำไฟใส่ของไฟหองทั้งน้องสิ่งเด้อละแม่น้องสิ่งนะน้องสิ่งมาชายิ่ง
ในการที่จะบอกและแนะนำขั้นตอนพิธีการทุกสิ่งอย่างเลย นะครับ อาเชิญครับปะพรมน้ำมนต์กับหลวงปู่นะ นะครับน้ำมนต์ที่ผมบอกก็คือว่าได้ทำพิธีสมโภชตลอดทั้งคืน นะครับพุทธาภิเษกแล้ว
เออยิ่งละไม่เด็ดเผาใส่ช่วงแผ่จังสี่ดีเดี๋ยวบ่เอา
นะครับลูกหลาน ได้มาร่วมประพรม มาร่วม
อย่าเศร้าไปเลยคนดีจ้าอย่าเศร้าไปเลยคนดีรีบมามาสิสนุกสนานวันนี้เจ้าภาพจัดงานวันนี้เจ้าภาพจัดงานมาสุขสนานกันได้เออใช่
อาร์ตสายดาว
เงินคาราบ้าเขาหาได้เงินคาราบ้าเขาหาได้เราพยับไปไปเสียถือซื่อมีความสุขก็โยกไปเสียมือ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 ดีแล้วในตัวคนแรกไปกันวนทักไปกันเรา ทักวนทักไปกันเรากินเหล้าเมา เมา ออกมา โอ้เนี่ย ลำคนละแกนกับลำสิงลำคนละแกนกับลำสิงมาสวิงสามชาแบบใหม่มีสามีแม่น้ำมีสับลูกสนลูกสนละโอใส่น้ำพอได้สมกรหนึ่งลำไปพอได้สมกรหนึ่งลำไปมาลำไปเพิ่นไปละใส่ละแกนไม่หน่อยตั้งน้ำหอยน้ำมอละไปจังหวะละฟังน้ำหอยน้ำมอละไปจังหวะยาวไปทำตาแก่พวกผมอยู่เฉย ได้เลยละควันตาของพี่ก็ได้เลยละควันตาของพี่เกิดมาชาตินี้เราเป็นความสุขสันต์มาเถิดเรามาเต้นด้วยกันมาเถิดเรามาเต้นด้วยกันให้มันสุขสันต์และสบายอุราขอบคุณแต่นาผู้ฟังลำเพลง กันจังว่าเพิ่นเราสิ่งอาจจะมาสนิเรานี่พระเอ่ยตามมาเดินเข้ามาเดินทางนี้ทางนี้เดินมาแม่นแน่นอนและไปตาอ่อนช้อนและก็ดีทั้งมันนะทั้งมันก็ทั้งเอาทั้งหวานทั้งมันดังเอาทั้งสดบึ้งบ้านเฮานี่สามารถเคลื่อนเคลื่อนก็คือได้เคลื่อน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 มีคนนี้ขอสวัสดีพบกันรอบใหม่สวัสดีพบกันรอบใหม่มันเสียงพอใจเพื่อดี น้องเอ๋ย อาบริการไหวอ้อย่อมคู่กับพานพ้นไปว่าแม่สิข้างอยู่เบิ่งว่าสิน้ำพอเบิ่งว่ากอน้ำคู่ผู้ใดรู้ผู้นั้นได้จดผู้ไม่จะแบบดี อาบัดนี้ว่าอ่านไว้หามองโลกมองปงมองว่างเบิ่งว่าลงแบบไหนลงแบบผู้เฒ่าฟังได้คนนุ่มฟังดีสติมีครับฟังได้ออกลูกอาย อาจารย์นักดนตรี เต้ยเต้ย สิบนิ้วยกอภิบาลสิบนิ้วยกอภิบาลได้หนุ่มมลำในบอลเพลงส่งมาแต่ลำมาจงได้เมตตาแต่ลำมาจงได้เมตตาช่วยกรุณาเชียร์ผมหน่อยนะเสียงบันบานิโมลำคนไม่เสียงบันบานิโมลำคนไม่ละขันแม่นไผ่ซึ่งเศร้าจะเป็นลำเอาในใจบ่สวงเอาเสลำเสียงเพลงแกงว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 งความเศร้าสี่สองอายพูดออกจากใจหมอลำกระทุงพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วยพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำละจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวย
ได้สายโยง ได้เลย นะครับเวียนสามรอบนำผ้าไตร
แฟนลำละช่วยเชียร์ผมด้วย
วางตรงได้
แฟนลำละช่วยเชียร์ผมด้วยหนึ่งคน
สายโยง ได้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่
จะมวยก็ไม่ลืมพระคุณให้ซอยเชียร์เพื่อทานผมยึดตีเสมอลืมคุณทานให้ยึดตีกระแสน้ำเกิดกันตาเกิดกะเกิดกะเกิดกะเกิดน้อยเกิดกะเกิดกะเสียงรอพวกมีค่าโปรดรักเมตตาและผมนะ
นะครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ ที่มาร่วมทำบุญ นะครับ มาร่วมทำบุญบูชาผ้าไตร ดอกไม้ ธูปเทียนเข้าไป สักการะขอพร
กราบผมนะ
ชื่นชมบารมีปู่ศรีสุโธนะครับที่สร้างวัดสร้างวา
ขอบคุณละขอบคุณแฟนแฟนขอบคุณนะขอบคุณแฟนแฟนมวลมิตรทั่วแดนที่แฟนแฟนเสริมสวยสนับสนุนให้หมอลำยืนยงสนับสนุนให้หมอลำยืนยงชื่อเสียงมั่นคง
ตอนนี้เวลา
เพราะแฟนเมตตากรุณา
ห้าโมงครึ่งครับพี่น้องครับ
เดินทางจะนางนั้นกระยาถิ่นยาบ่อยมองคิดที่เสียวปากน้อยน้อยอ่ะน้อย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 อ่ะน้อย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 มาลำรอแม่สุปังโปรรักเมตตากับผมตา กราบผมตา หากว่าสิ เปลี่ยนสามประการคุณเอกการท่าทองช่วงนี้จัดเป็นหัวงานเพลงสกอนฝากตัวผู้เสียผู้สาวด้านหน้าเวทีอาหารสาวเทาขอเสียงสาวเทาแน่ๆ มาบัดนี้ ขอเสียงสาวเทาหน่อย
พี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้พบกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้
เสียฟอร์ม
สวัสดีครับผม
นี่
โอ้ฮ้อนครับ
อยู่ใส่น้ำใจเต็มที่มาปี
ยามกลางเว็น ยามเช้าเย็นยามกลางเว็นฮ้อน
นี้อยากจะมีคู่ใจ